ใส่ล่ะ
เป็นจังได๋เนาะ มาทางอื่นทางไกล สวัสดีครับผม
โอ้ย สวัสดีครับ FC บ่าวแดกเนาะ
คนเมืองหนาวเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม
มาค่ำมามืด เพิ่นโทรหลงทางมาบ่
อู้ จักหลงบ่หลงล่ะนี่ ซอยสุดท้ายแล้วเนี่ย คันไปอีกนี่สิไปไสบุญ
บ้านกันดารพี่น้องเด้อ บ้านบ่าวแดก แต่ว่าเพิ่นก็ดีใจที่อ้ายพี่เมืองหนาวเพิ่นมาฝากมาต้อน ได้หยัง
เนื้อ 2 โล เนื้อ 2 โล
ว่าจะกินเบิดบ่
บ่เบิดก็กินเบิดมื้อนี้
โอเคครับ มาเฮา
จัดอย่างเดียว
เพิ่น
มาหาของแท้แล้ว มาหาของแท้แล้ว
มา มา มา
โทรหากัน
เข้าบ้าน เข้าบ้าน กินน้ำกินท่า
โทรหากันโดนแล้วเนาะ
ครับ ครับ โทรหากันโดนแล้ว
เอาถือก่อนหวย
โอ้ย ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณหลายๆ โอ้ย ขอบคุณหลายๆครับ มาพี่น้อง มาบัดนี้
ไปเข้าไปข้างในแล้ว
คนเมืองหนาวเพิ่นได้ของมาฝากมาต้อน พาสิซอยจุพี่น้อง ไป มาเข้าบ้าน
ไม่เห็นตัวเต็งแล้ว
สวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับผม พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกๆท่านครับ สุผู้สุคนเช่นเคยได้เพียงเด้อ พี่น้องทางไกล พี่น้องทางไกล ต่างประเทศหรือว่าในประเทศก็ดี คือเก่าได้เพียงเด้อ มาพบมาพ้อกันคือเก่าละครับ กับบ่าวแดกเด้อครับเด้อ มาแบบเดิกๆ มื้อนี้ มื้อนี้มีช่องใหญ่ ช่องดัง ช่องขายรถ รีวิวรถเนาะ
ครับผม
แต่ว่าเพิ่นอยากเปลี่ยนแปลงว่ามากินอัน เป็นการกินแหละครับ กินโชว์แหละพี่น้องเด้อ ช่องหยังก็ช่องเฮา
คนเมืองหนาวอีสานดี Channel ครับ
โอ้ ขอบบุญขอบคุณที่เพิ่นมาเยี่ยมมายามเลย
สวัสดีครับผม
เพิ่นมาเยี่ยมมายามอ้ายชายเพิ่นว่าเพิ่นจัดเนื้อมาให้เลยพี่น้องเด้อมื้อนี้ ได้เนื้อมา
2 โล 2 กิโล ไว้ 2 โล
จังได๋สิกินเบิด มันบ่เบิดดอก แต่ว่าเขาเฮาสิกินไหมพี่น้อง
บ่เบิดก็บ่เป็นไร
เพิ่นมาดึกเด้อพี่น้องเด้อ มากัน 3-4 ทุ่มพอดีล่ะ
ดึกแล้ว
ครับ ดึกครับ ก็ได้มากินจุ จุ จุ
ดึก เป็นเด็กเล่นบ่ตีเป็นเด็กเล่นบ่
ครับ ครับ ครับ
เบิดได้ว่ากัน
บ่เบิดกัน บ่เบิดกัน บ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นมาดึกมื้อนี้
นี่แหละครับ ผู้เพิ่นนั่งกินอยู่ในช่องบ่าวแดก Channel เนาะ
ครับ
ชื่อช่องเพิ่น คนเมืองหนาวรีวิวตัวหลายก็อยากมากินนะ บ่ได้กินบ่ได้อยากเที่ยงมาหาแล้ว
มื้อนี้ มีโอกาส เพิ่นมีโอกาสมายามอ้ายพี่น้องเด้อ ช่องอีสานอินดี้บ่ เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ คนเมืองหนาวอีสานอินดี้
Channel เนาะ
เพิ่นมาหา ครับ เพิ่นผ่านมาทางนี้ เพิ่นว่าเพิ่นแวะมาหาบ่าวแดกกันนะ แต่เพิ่นก็ซื้อเนื้อมาฝากมาต้อนนำพี่น้อง
วันนี้ยังก็คือว่าถ้า FC บ่าวแดกเบิ่งก็ขออนุญาตเด้อ มื้อนี้มาหาอ้ายเพิ่น ฮักแพงแบ่งปันแล้วจังมาหากัน
ครับ ครับ
เรื่อง FC คนเมืองหนาวล่ะผม สายรถไกลเบิ่งให้แน่ มื้อนี้มาหาผู้เพิ่นแบบว่าสายจุสายจวด
ครับ ดีนะ ครับ
มื้อบางกี้ได้ล้างหัวเทปไปแล้ว มันเป็นจังได
อยาก โอ้
มีบ่ มีบ่
มีพอได้แก้ได้ขัดอยู่
มาให้ล้างหัวเทปจักบาทได้คือ
เอา โอ้ย ขอโทษขออภัยได้ถามน้อง ขอโทษ
ได้ถามตัว เออ มาหากันเห็น เอา ได้ยินแต่ว่าหยังก็คืออันยังไง
สารคาม
อันยังอีกอันนึงว่าเติมน้ำยาก่อน เติมยาก่อนนะ
ล้างหัวเทป
ล้างหัวเทป
ครับ
นี่เพิ่นว่า ของแท้บ่ได้
ครับ จัดไปครับ
สิไปได้บ่ล่ะบัดนี้
บ่ต้องไป มื้อนี้นอนอยู่เนี่ยกับนี่ล่ะ กับอ้ายกับชายนี่ล่ะครับ
โอ้ย
เป็นไง จวดจ้าดฟ้าปิ้น
น้ำยาแท้แน่นอนครับผม
เอา ขออนุญาตบาดคำเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตบาดคำเด้อพี่น้องเด้อ ไปพุ้นได้กินปลา มาพี้ได้กินข้าวเนาะพี่น้องเนาะ น้อง
สุดยอดเลย
น้องเพิ่นมาหาก็เฮาก็จัดให้
ครับ
เอา ขอโทษขออภัยหมู่เพิ่นบ่กินดิบกินดายเนาะพี่น้องเนาะ ในช่องเพิ่น ก็ฝากกดติดตามช่องเพิ่นนำแน่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ มื้อนี้ไอ้บ่าวแดกของจริงครับ ของแท้เลยมื้อนี้ โอ้ บัดนี้คือตาหวานแท้บัดนี้
สารคามนำบ่ต้องครับ
<laughs> มากันสารคามนำ สารคามนำบ่ต้องแม่นบ่
ครับ ครับ
อันนี้คือเขตใดก็ บ้านอยู่เขตใดก็
โอ้ย อยู่เลิกเติบอยู่เด้อ อยู่อำเภอจักราชตัว
เลิกคักเนาะ
เลิก เลิก เพิ่นมาเพิ่นจน
เลิกจนหลงทาง
ครับ บ้าน
อันนึง บ่าวแดก เราบอกว่าหยังก็ บ้านผมนี่ซอยหยังก็ ซอยแคบนี่เด้อติ
ซอยแคบเนี่ยครับไฟก็บ่มีเด้อพี่น้องเด้อ
มาบัดนี้ บ่เห็นฮอดซอยเขา บัดนี้ถามคนมานำทางใหญ่ทางหยังก็ทางก็จะแคบเนาะ
ผู้ใดมาหาบ่าวแดกเทื่อเดียวเท่านั้นล่ะ บ่มาอีกเทื่อเลยพี่น้องเด้อ
เอาไอ้เฮา
ครับ
บ่ลีลาแล้วมื้อนี้มัน แม่น น้ำลายไหลแล้ว มัน
บ่าวแดกอยากแต่โดนแล้ว
จัด คือนั่นเว้า จัด
เอามาสิจัดให้น้องชายเพิ่นได้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
เอามาลุยกันเด้อพี่น้องเนาะ
จัด
จัดไป ขออนุญาตบาดคำหั่นก่อนเด้อพี่น้อง เอาตอนใดน้อง น้องตอนใด
ครับ
เอาตอนใดดี
ตอนใดก็ได้ แล้วแต่อ้ายเด้อบัดนี้ อ้ายสิพิจารณาให้ผม
โอ้ เอาตัวนี้
ตอนใดก็แซ่บเบิดเนาะ
แซ่บเบิดครับ มันครับเป็นเนื้อเด้อ มาพี่น้องมา โอ้ เนื้อก้อน
แต่ว่าคันบ่เบิดนี่เฮาก็บ่เป็นหยังเนาะอ้ายเนาะ
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังครับ
อิหยังก็มื้ออื่นว่าจังก็มื้ออื่นก็น้องมาหาว่าจังมื้ออื่นมานี่ก็
จังใดก็สิพาไปหาเขียงเนื้อ
สิไปหาเขียงเนื้อ
ครับ สิพาไปหาเขียงเนื้อ แล้วก็สิพาเพิ่นไปหาเบิ่งรถเบิ่งลานำพี่น้องเด้อ อุ้ย โทษเด้อ ก็จะ
อิหยังก่อน เขียงเนื้อที่อ้ายบ่าวแดกกินประจำ
ครับ
สไตล์หยังก็ เขาว่าสไตล์หยังที่เจ้าว่านะ
สไตล์แนวใดเนาะนี่เนาะ
โอ้ สไตล์เจ้ากินนี่เอิ้นบางครั้งแบบ
อิหยังเนาะ
เราแบบว่าจุครับผมสายจุ
ครับ
สายจวด สายล้างหัวเทปก็ล้าง ยังว่าบ่ธรรมดา มันต้องล้างตลอดไปเนาะหัวเทปเนาะ
มันต้องล้างจังหน่อยครับ แก้คาว แก้คาวไปต้อง
โอ้ มักเราแฮงครับ จนได้มาหากันนี่แหละครับ แบบว่านี่ตัวจริงนะครับเด้อ ตัวจริงเลย มาหาฮอดบ้านนี่ เดินทาง นับกิโลได้นี่ประมาณ 500 กิโลขึ้นเนาะ ไอ้เนาะ
มาแต่ไสก่อน มาแต่ไสก่อน
มาแต่เมืองเลยเด้
เมืองเลยครับ บ้านเพิ่นมาจากเมืองเลยเลยเด้อ
มาแต่เมืองเลยครับ
มาแต่เมืองเลยเลยบ่
เมืองเลย
โอเค โอ้ ครับ ดีดี ดีใจหลายเด้อ เพิ่นมาหาเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ย
เนี่ยแม่งามคักงามเนี่ยพุ่นเนาะพี่น้องเนาะ
ตอนปานนี้ติ หั่นน่ะ
มื้อนี้รับแขกตอนน้อยๆ พี่น้อง รับแขกเด้อนี่ ตอนน้อยๆ บ่ต้องเอาตอนใหญ่ดอก เดี๋ยวเพิ่นสินั่นเลย ข้าวเฮาก็มีเด้อพี่น้องเด้อ
แต่ว่าบรรยากาศแบบว่าสุดยอดเลยครับ อยู่นี่เนาะ บรรยากาศบ้านเราก็ เถียงนานี่ซื้อมาเท่าไหร่ คือเฮ็ดดีแท้
ผมเฮ็ดเองตัวนี้
ปกติก็บ่เห็นนั่งสิเฮีย ไปรีแต่อยู่อันขอบสระขอบ
ครับ ครับ ผมมักกินอยู่ในมุมมืดครับ <laughs> เอามาเฮาบัดนี้พี่น้อง ครับ เอาบัดนี้ เอามา
จัดเลยครับ โอ้ บ่หายอย่าห่างน้อยเนาะ
มา มาบัดนี้เอาแก้วขึ้นมาตั้งเทิงพี่ดอก พี่น้องเอ้ย มันจะได้กินข้าว
ป๊าด
ติบข้าวก็มีเด้อพี่น้องเด้อ ติบข้าวเฮาก็มี ฮ้อนๆ
ครับ
มา
ข้าวฮ้อนๆ เล่นบ่
ข้าวฮ้อน ข้าวฮ้อน ฮ้อน ตั้งใส่แล้วเฮาตั้ง
ข้าวใหม่อีกต่างหากนี่เนาะ
ข้าวใหม่ ข้าวใหม่ บังเพิ่นบ่เนาะ บังพี่น้องบ่เนาะ ไว้ข้างล่างเนาะ ไว้ข้างล่างดีกว่า
ไว้ข้างล่าง
มา มา บัดนี้มากินข้าวกินน้ำ มาพี่น้องมา
โอ้ย
โอ้ย บ่าวแดกหิวข้าวแล้ว มา มา มา
ปื๊ด
น้ำยาก็เติมแล้ว เอาอีกบ่น้ำยาเฮา
บ่เบรกก่อน เดี๋ยวมันสิไหล
มา มาพี่น้องมา เบิ่ง เบิ่งเนื้อเพิ่นงามๆ ซะ โอ้ย เอามาโซ่ข้างบนดีกว่า อื้อหือ
คักน้อยๆ เนาะเนี่ยเนาะ
มา ลุย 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 ลุย
ลุยเล่นบ่อย จัดเล่นน้อยเนาะบ่เกรงใจกันเลยบัดนี้เด้อ
ครับ บ่ต้องเกรงใจอ้ายดอก เอากันมา มาพี่น้องเบิ่ง มาเลยพี่น้องเด้อ โอ้ เบิ่ง
อันนี้แจ่วเราก็เฮ็ดสู่กินได้ครับ อิหยังก็ได้ อิหยังได้ก็เฮ็ดสู่กินเบิด
พี่น้อง
แบบนี้ได้บ่ แจ่วเฮ็ดเองบ่เนี่ย
ครับ
มันแซ่บจ้ะ
ขมอำลำ
แจ่วขมอำลำ อิหยังอีกอะ อิหยังอีก ขนาดผมบ่ได้ซื้อบีให้เจ้านี่เนาะ เขาบ่ขายบีให้เด้ มามื้อนี้บ่ขายบีให้เด้ โอ้ แซ่บคักว่ะ แบบนี้ได้บ่ ได้กินให้ผมเบิ่งให้คำดู แบบผมเบิ่งในคลิปบ่ คือยังอยู่บ้านบ่
โอ้ คักเดี๋ยวเจ้า ข้าจะฝอยนั่นบ่ได้กินแล้วเจ้า มาพี่น้อง
เบื่อ
พี่น้องเพิ่นฝอยพี่น้อง
อืด ของแท้ว่ะ ใส่ล่ะ ไอ้ ขออนุญาตผู้บ่กินดิบเด้อ จัดไก่ใบเดียวก็เราพากินได้ครับ เจ้าจังเดียว
มื้ออื่น มื้ออื่นเนาะ
มื้อเบอร์
มื้ออื่นสิก้อยไส้รอเลียดพี่น้อง ต้อนรับน้องเพิ่น
ของแท้
กล้าบ่
เมนูเด็ดครับ กล้าครับ เขามาหาเราแล้ว ต้องกิน
เราสิพาเพิ่นไปชมเขียงเนื้อ
เพราะว่าหยัง
บรรยากาศบ้านบ่าวแดก
มันเป็นเมนูที่ไอ้บ่าวแดกเฮ็ดให้ผมรู้จัก เมนูนี้เลย เมนูนี้ละ <laughs> เมนูยังไง
ก้อยไส้รอเลียดพี่น้อง
ปื๊ด มื้อนี้ละที่ได้กิน มื้อนี้มื้อเช้าเนาะ
มื้อเช้า มื้อเช้า มื้อเช้าครับ มื้อนี้มันมาเดึกแล้วพี่น้อง เพิ่นมาเดึกพี่น้อง
ครับผม
เพิ่นมาหาเฮากับ
ตอนนี้ไอ้ได้
มัน 4-5 ทุ่มแล้วบ่ 4-5 ทุ่มไปครับเนี่ย
โอ้ มัน
5 ทุ่มไป มาก็ 5 ทุ่มแล้วพี่น้อง ครับ มาเดึกก็กินเดึกคือเก่าแหละครับ แซ่บคือเก่า แต่ว่ามื้ออื่นเช้าสิพาเพิ่นไปหาวางกิน
แต่ว่าเนี่ย สมกับไอ้ว่าอีก ครับ
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เนี่ยมันเอามาแต่ไกลโพดนี่
เห็นบ่
พี่น้องเบิ่ง
ไกลบ่
แซ่บ กินข้าวหลายๆ ละ
ครับผม ก็จะทำไมเรื่อยๆ ผมได้ไหมไอ้
พี่น้องเอ้ย เห็นแจ่วบ่
โอ้ย ใช่ละ อันนี้ไอ้ผมซื้อมาฝากไอ้นี่ ไอ้กินให้ผมเบิ่งนะ บักมะระขี้นกคือผีใหญ่บ่ยกว่า หน่วยบักใหญ่เนาะ ก็ใครผมแม่ เป็นไง ของแท้มันบ่อย ปาด เติมยาอีกบ่ล่ะ ต้องเติมยาหรอมันบ่
เอาไม่หยังวะพี่น้อง
<laughs> ขี่ดูสิ เสียงรถ <laughs> ดึกดึกไปได้ก็มีคนขี่รถได้ว่าไอ้บ่าวแดกว่าเฮ็ดคลิปมื้อเนี่ย คนขี่ไปมาถือจังได๋นะ
บ่าวแดกบ่ปากบ่เว้าเลยแม่นเลย ไหนเราเว้าเลย เราดีใจแล้วว่า
ดีใจ
ได้มาหาอ้ายหาชาย
ดีใจดีครับ
น้อง อันอ้ายก็ดีใจกันพี่น้องเด้อ บ่มีคนมาหาผมเด้อพี่น้องเด้อ เราใจถึงดี เรากล้ามาหาผม มาหาอ้าย หาชาย อ้ายก็จะจัดให้เต็มที่
เต็มที่ได้
เอาเต็มที่ไปเลย
อ้ายจัดเต็มที่เลยเด้อ
มื้อนี้ หลังจากเขาถ่ายคลิปวิดีโอนี้ไปปุ๊บ ถ้าเบิ่งมื้อเช้าพี่น้อง สภาพเราจะเป็นจั่งใดเด้อ บ่าวแดกสิจัดให้เต็มที่ไปเลยพี่น้อง ดีใจ ดีใจ
ออกมือ ออกมือมาซะ ลงมา แล้วครับ รถกับเมียด้วย
แต่เบิ่งเลยพี่น้อง มื้อเช้าตาเราสิเป็นจั่งใด โรยเลยล่ะ ผมคิดว่า
สุดเจียดโคราช บ้านเรา ผู้ใดบ่ใจถึงอย่ามาครับ นี่ว่า
ครับ
อีหลี ลงหน้าลงหลัง ลงฮอดด้านซ่อม
ข้าวใหม่มันได้ติดมือ
มันบ่ได้ ข้าวใหม่มัน
ข้าวใหม่ครับ ข้าวใหม่
ข้าวใหม่ไอ้บ้านเด็ก ไอ้บ่าวแดกเล่นมัน
เดี๋ยวได้เฮ็ดนา โอ้ โทษนะ ได้เฮ็ดนาบ่อยู่บ้าน
ได้เฮ็ดอยู่ได้ เซาเฮ็ด บ่มีนาเฮ็ด
หมาน หมานบ่ข้าวปีนี้ หมานบ่
ปีนี้บ่หมานปานใด ปีนี้
ได้จักถุงประมาณ
ได้ประมาณ 20 ถุงนี่แหละ แต่แบ่งเพิ่นเพิ่นได้ล่ะ
เดี๋ยว มื้ออื่นบ่าวแดกสิสีให้จักถุง พอไปกิน
แม่นบ่
แม่น
ได้ฮอดข้าวได้บ่เนี่ย
มาพุ่นได้กินข้าว มาพี้ได้กินข้าว โอ้ย มาพุ่นได้กินปลา มาพี้ได้กินข้าว ได้ข้าวเมือกินนำ
สุดยอด เอา เห็นแต่เรากินในคลิปแบบนี้เด้ แต่ว่าน้ำจิ้มเจ้านี่สุดยอดดีอะ นัว
แซ่บปะ ไม่เป็นหยัง
เหมือนกัน ปั๊บ เอ้ย
วะ
นัวเนี่ย ผู้ขายก็เลี้ยงเขาได้เนาะ จังไดจังสดปานนี้เนี่ยครับ
มื้อนี้จะสดกว่านี้อีก มื้อ
แม่นบ่
ครับ เดี๋ยวจะพาไป
มันเป็นไงมื้ออื่นไปไง
อยู่อันนี้ละ
มันเกียงแล้วบ่
ครับ เป็นเกียง ครับ ก็ได้ก็ฝากเบิ่งกันช่องของน้องเขาไปนะครับ คนกัน
คนเมืองหนาวอีสานดีครับ
ครับ อีสานเมืองนี่ครับ เพิ่น
ผมก็เฮ็ดเกี่ยวกับรถเนาะ
ครับ
รีวิวรถรีวิวหยังนี่แหละบัดนี้
เพิ่นเฮ็ดขายรถพวก
มักแล้วกิน
พวก 10 ล้อได้เบิ่งเด้อ พวก 10 ล้อ พวกหกล้อ
แม่นบ่อ้าย
รถสวย
รถสวยครับ
เราเก่งเรื่อง
การันตีเลย การันตีเลย
ครับ เราเก่งเรื่องพวกไอ้รถครับ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นมาหาแล้วอ้าย แล้วชายเพิ่นก็ต้องจัดน้ำเนื้อจักหน่อยพี่น้องเด้อ เพราะว่า
อยากหาสายกิน
สายกิน
เพราะว่าผมเบิ่งอยู่บ้านเนาะ
ครับ
แล้วบอกอีหลีนี่
ครับ ครับ
ได้กินข้าวดึก <laughs> กันเบิ่งแล้ว
ก็ย้อนกับบ่าวแดกเนาะ
ย่องอีหลีนี่ ครับ เพราะว่าเรากินไปแซ่บๆแหม
ครับ
ตัว
โอ้ ขอบคุณอะไรครับ โอ้ ว่าเป็น
เอาอีหลี
สุดยอดอีหลี
ไม่เห็นกินอีหลี กินให้เบิ่งจักบาทเลยนะไอ้
กินเลยแล้ว เอ้า เดี๋ยวเจ้าจะฟ้อยนั่นแหละ ข้อยจะกินเบิด
ปาด ปื๊ด แม่นอีหลีเด้อ
แซ่บน้อง
เหมือนห้องนงแล้วเมื่อมาหาเหรอ ของแม่ก็กินดีไอ้เอ้ย
เออ ซื้อให้ถุง
ครับผม
ข้างหนึ่งเป็นกระเทียม บักพริก ข้างหนึ่งเป็นผักอันสด
ตัวอิหยังกัน ตัวผู้สิอิหยัง
ตัวผู้ก็บ่
บ่ไอ้เอาบ่ ได้ จัดเลยครับ จุกกบ
พอเลยผมอิ่มเลย
แม่นบ่ มีอิ่มแล้วบ่ไอ้ บ่เบิดเห็นบ่ บอกแล้ว แต่ว่ามื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นไอ้หยังก็ มื้ออื่น มื้ออื่นหยังก็ มื้ออื่นเจ้าสิพากันไปเนาะ
ร้อยเลือดใส่
ฮะ
ร้อยเลือดใส่
โอ้ ต้อนรับผมอย่างดีเลย เมนูโปรดของ
บ่าวแดก
โอ้โห มื้อนี้อะ
มาถึงแล้วต้องกิน
ขออนุญาต FC รถไถ รถพ่วง รถบรรทุกเด้อ
แซ่บคักพี่น้อง แต่ว่าอิ่มเลยเด้ อ้ายอิ่มเลยเด้
ครับ อิ่มอีกได้
อิ่มไป
ของไอ้มืออิ่มตัว
น้องอิ่มไป
มันแน่นเลย มันบ่เบิด
แน่นแล้วก็อิ่มเนาะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็สิพอส่ำนี้เนาะ พอเนาะ
ครับ
เอ้า พี่น้อง น้องเพิ่นก็อิ่มนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิพอส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ขั้นกิริยาท่าทางของบ่าวแดกกับไอ้พี่ น้องไอ้หยังก็ชื่อเพิ่น
คนเมืองหนาวอีสานอินดี้ครับ
คนเมืองหนาวอีสานอินดี้
Channel ครับ
พูดจาบ่ถืกหูพี่น้องก็ขอโทษขออภัย
ครับ
การยังบ่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้บ่าวแดกก็สิขอตัวลาไปก่อน มื้ออื่นมื้อฮื้อเฮ็ดหยังสู่กินก็ถ้าเบิ่ง มื้ออื่นมีคลิปหนึ่งพี่น้องสิพาน้องเพิ่นทัวร์บ้านบ่าวแดกเด้อ เพิ่นมาหาต้องจัดให้เต็มที่ สิพาไปเขียงเนื้อ พาไปทุกอย่างทุกอย่างที่เพิ่นต้องการไป
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม